แล้วเราก็จะเดินแบบนี้ค่ะ นี่เดิน เดินไปทะเลแบบนี้ ภาพจะสั่นนิดหน่อย <laughs> เดินลงทะเลค่ะ ตอนนี้เดินไปชมทะเลจ้ะ นี่สถานที่ตรงนี้มันจะมีชื่ออยู่นะเขาติดไว้เนี่ย Sibirien Sibirien บ่เนี่ย Sibirien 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 เป็นสถานที่ตรงนี้มันจะเป็นทะเล คนมาเดิน นี่มีป้ายบอก เดินต่อไป <laughs> มีป้ายบอก ป้ายแยงคนเดินเยอะ อุ๊บ อุบ ทวก นี่มันก็จะเป็นป่า ป่าละเมาะ <laughs> ก็ห้องป่าละเมาะ เป็นป่าหญ้าคา หญ้าคาที่ความหนาวมาแล้ว นี่จ้ะ เป็นป่าไม้แบบนี้จ้ะ ต้นไม้เลาะริมทะเล ยาง โอ้เย็นเด้อค่ะ มือเย็นเด้อมือเย็นมาก <laughs> ยิ่งใกล้น้ำยิ่งเย็น ยิ่งใกล้น้ำยิ่งเย็นจ้า อันนี้เขาสคริปต์ว่าอะไรเนี่ย What Living in Sweden ฮะ อุปทักเออ มันมีป้าย <laughs> อ๋อเขาติด อันนี้ประมาณนี้จ้ะ เขาติด <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดู เขาติดไว้ ติดรูปไว้ว่ามีช่วงหน้าร้อน จะมีเนี่ย ผีเสื้อเยอะแยะแถวนี้ เขาอาศัยอยู่ที่นี่ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วก็มีนกมากมาย มีแมลงมากมายอาศัยอยู่ตรงนี้ อะไรเงี้ย เขาก็จะมีอธิบาย แล้วก็เรื่องของเรื่องมีทรายด้วย <laughs> ทรายเยอะเลย
Snake. Not much.
<laughs> เออ ใช่ เขาก็บอกว่าระวัง เขาบอกว่าเดินก็ให้ระวัง อย่าไปทั่วทีปทั่วแดนแถวนี้ มันเป็นทั่วทีปทั่วแดนแถวนี้ มันมี เขาก็ snake เขาบอกว่างูเยอะ แถวนี้งูอาศัยอยู่ งูอาศัยอยู่แถวนี้ นี่แหละ เขาก็เตือน อย่าไปทั่วทีปทั่วแดน เขาก็ให้เดินตามทางเดิน เพราะว่างูจะเยอะช่วงหน้าหนาว เอ้ย ช่วงหน้าร้อน หน้าหนาวเขาก็เข้าไปในรูในโพรงหมดเนาะ เออ เข้าใจแล้ว ต้องคอยระวัง อย่าเดินไปทั่วทีปทั่วแดน เขาก็อธิบายเนาะ เขาก็มีบอกว่าสถานที่ตรงนี้เป็นอะไร มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็จะมีผีเสื้อ มีแมลง มีอะไรเยอะแยะมากมาย หน้าร้อนเนาะ เยอะ คนก็เยอะ แต่เขาก็ไม่อยากให้คนเดินไปทั่วทีปทั่วแดน เพราะว่าหน้าร้อนน่ะ งูเขาก็จะออก แม่นบ่จ้ะ คงจะเยอะอยู่แหละจ้ะ เมื่อปี 2 ปีที่แล้ว สาวผู้ไทยก็เห็นงูยังตัวเล็กอยู่จ้ะ แต่มาปีกายเนี้ย งูตัวเบ้อเลย <laughs> เขาก็โตขึ้นเนาะ เขาก็โตตามเดือนตามปี นี่จ้า ย่างไปย่างมา ประมาณนี้จ้ะ ก็สิให้เบิ่งเด้อ ย่างไปย่างมาก็สิฮอดทะเลแล้ว ให้ดู ให้ดูบริเวณก่อน ให้ดู ให้ดูบริเวณก่อน นี่ทะเลจ้า ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยวันนี้ เดี๋ยวข้อยสิถ่ายให้เบิ่งทะเล ตอนนี้ให้เบิ่งข้อยซะก่อน แป๊บนึงนะคะ วันนี้พามาย่างเลาะ โอ้โห บรรยากาศสุดสวยมาก สุดยอด มีขี้ดินทราย เราก็อย่าไปเดินทั่วทีป เราก็เดินตรงขี้ดินทรายเนี่ยค่ะ เดินตรงทราย <laughs> เดินตรงทราย ตรงนี้ก็ปูเสื่อปูสาด นั่งกินข้งกินข้าวได้ ตำมะเหาะ ตำมะหุงริมชายทะเล โอ้ย ช่วงหน้าร้อนเนี่ย ปิคนิคหน้าหนาวก็สิทนบ่ได้แน่ มันเย็น หน้าร้อนก็เฮ็ดได้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิพาเบิ่ง